อืม โอ้ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็มาเล่นเอ่อไอซ์สเก็ตกันนะคะ ถนนแบบว่าไอ้ลู่นะคะ ดีมากเลยค่ะ มันจะเป็นแบบว่า เขาทำให้คนที่มาเล่นไอซ์สเก็ตโดยเฉพาะนะคะ แดดดีค่ะวันนี้ เดี๋ยวหลบคนก่อนค่ะ มีคนจะมาเล่น แก๊งหนึ่งไปแล้วนะคะ อากาศดีมากๆค่ะวันนี้ แต่ว่าเย็น มาริโอทำอะไรนะพ่อ มาริโอทำอะไร กินโอริโอเหรอ เหนื่อยไหมดูทรัดเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
สนุกไหม งานลื่นเลยเห็นไหม สนุกอืมโอ้
งามงามงาม
นี่ ลอยขึ้นไป
โอ้ย
ผู้เล่นหมายเลขหนึ่ง อันนี้คือ
ผู้เล่นหมายเลขหนึ่ง
ผู้เล่นหมายเลขสองตามไม่ทัน
คู่เล่นหมายเลขสองหมดแรงข้าวต้มแล้วเจ้าทุกคนจ๋าเอาเร็วๆเข้าลูก
เร็วเข้าเส้นชัยกันเถอะ
เดี๋ยวจะให้กินกระทิงแดง
<laughs> อากาศเย็นนะคะ ลม ลมพัดมาตลอดเลยค่ะ ฝั่งนู้นนะคะเขาเหมือนจะเล่นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่มันเป็นเหมือนพาราชูอะค่ะ ก็คือมันต้องมีลมแล้วทีนี้ลมมันก็จะตีไปแล้วก็ไปตามลมค่ะ
สนุกมากๆเลยนะคะ เล่นก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ